ดีค่ะทุกคนวันนี้พามาลอยกระทงค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทงนั่นเองนะคะทุกคน
ว้าวพี่เมย์พูดเลยลูก
ตอนนี้เรามาลอยที่ต้งนาดินนะคะ แถวแถวใกล้บ้านเราเลยนะคะทุกคนเพราะว่าตรงนี้เขาจัดบูธเอาไว้ให้ลอยกระทงด้วยนะคะ
ไอ เดี๋ยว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 
คนก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะคะทุกคน ความจริงก็คือเสียงประทัดนะคะ เสียงพลุดังมากนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโคมนะคะ ที่เขาจัดขึ้นมาให้เราไว้ถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลอยกันข้างหน้าตรงนู่นนะคะทุกคน ที่นี่ก็คือ สวยมากเลยนะคะ แบบสว่างพระจันทร์คือสวยมาก ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาจุดเทียนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเดินมาเทียนมันดับค่ะ อันนี้ก็คือต้งนาดินนั่นเองค่ะทุกคน นี่เลย อันนี้คนยังไม่ค่อยมานะคะ เพราะว่าเมย์มาค่อนข้างเช้านิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระจันทร์นะคะ สวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลอยกระทงกันเลยค่ะ ตอนนี้เมย์ก็กำลังจะอธิษฐานนะคะทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ลอยไปเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะสังเกตว่ากระทงเมย์ค่อนข้างที่จะจมลงไปในน้ำแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปไหนก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ บ๊ายบาย
All my love is gone.